สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลเบนซ์จาก rdd car center นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเบนซ์ก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมกระบะแคปกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสองคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผม เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเองนะครับผมไม่ได้มีดีแต่เลขไมล์เท่านั้นนะสำหรับสองคันนี้นะครับยังมีดีในเรื่องของราคาด้วยนะครับผมใครที่ตามหา กระบะแคปไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่างงานก่อสร้างหรืองานอะไรต่างๆนะครับเบนแนะนำสองคันนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังชื่อเต็มเขาสักนิดนึงก่อนนะครับผม ก็ทั้งสองคันนี้ที่คุณลูกค้าเห็นทั้งคู่นะครับ จะเป็น Toyota HILUX REVO SMARTCab สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก นะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทั้งสองคันนี้จำหน่ายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าซื้อสดราคานี้เลยนะครับ มีค่าจัดโอนเพิ่มเติม สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ อันนี้ทักมาสอบถามได้นะครับ ของเบนซ์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า นะ ทั้งสองคันนี้นะครับเขาจะมาเป็นในปีของอ่า จะผลิตปี สองพันสิบหก นะ มาในปี สองพันสิบหก นี่รอบๆคันแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์ต้องบอกว่าน้อยจริงๆนะสองคันนี้ใช้งานน้อยจริงๆนะครับ สภาพตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวเป็นพาชมรอบๆคันนะครับ ก็เขาจะมีพวกร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นจุดๆๆนะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับทางเบนซ์ จะทำการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผม นี่ คุณลูกค้า เห็นไหม นี่ ด้านท้ายนะครับ กระจกแตกมาเลยนะครับ แล้วก็มีรอยครูดนะครับ ในส่วนต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเบนซ์จัดการนะครับ ทำให้สวยเลยนะครับผมนะ ในส่วนของไฟนะ เปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ คุณลูกค้าเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันนะ นี่ในไฟคุณลูกค้าได้ไฟใหม่สองข้างเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ รับรองว่าก่อนคุณลูกค้านำไปใช้งานรถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับรถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนอ่ะเบนพาดูรอบคันเลยนะครับ นี่ก็มีรอยวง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 นะครับคันนี้ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนนะ ว่าทำเคลมทั้งคันนะครับ หมายถึงปรับสภาพภายนอกทั้งคันนะ สีก็จะเป็นสีขาวจั๊วเลยนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันนะดำกิ๊บแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นี่โอเคเป็นไงกันบ้าง ในส่วนของโครงสร้างนะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนนี้ทางเบนซ์ก่อนที่จะนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันเบนซ์ทำการตรวจสอบให้กับคุณลูกค้าก่อนหมดแล้วนะครับอ่ะเรามาชมกันเลยดีกว่านะ อันนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยนะนี่คุณลูกค้าลองชมนะหัวน็อตเดิมๆนะ ด้านในนะหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับผมนี่ไม่มีรอยขัน นะไม่มีรอยประแจ นะครับผมสวยโครงสร้างสวยนะ อันนี้เราตัดภายนอกไปนะ ตัดพื้นผิวไปนะเรามาดูในส่วนโครงสร้างกันนะโครงสร้างสวยเลยนะ เป็นไงนะครับผมเครื่องยนต์เบนต้องบอกเลยนะว่าแน่นๆนะเบนลองขับมาแล้วนะคุณนะครับคุณลูกค้า นี่ปั๊มต่างๆนะครับปั๊ม L นะครับไฟนะครับไฟโรงงานนะครับไฟโรงงานนะ เดิมแท้ แน่นอนเดิมโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ แต่เขาก็จะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามประเภทงานที่เขาทำนะครับผมอันนี้เป็นงานช่างนะงานมันก็จะสมบุกสมบันนิดนึงนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำการ ปรับสภาพให้แล้วก็ล้างสปาภายนอกภายในให้นะครับผมราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจบๆเลยนะครับใครอยากได้รถกระบะสภาพดีไมล์น้อยๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานไม่มีสนิมคันนี้สองคันนี้แนะนำเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คุณลูกค้าลองชมน็อตนะน็อตห้องเครื่องต่างๆนะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้ไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมมาเลย นะครับผมในส่วนของ นี่ฝากระโปรงนะครับสวยงามเลยนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านไหนยังมองภาพไม่ออกนะครับว่าปรับสภาพเสร็จแล้วเป็นยังไงคุณลูกค้าทักมาสอบถามเบนได้นะเบนมีรถที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันด้วยนะครับผม นี่ อ่าสวยงามเลยนะ ใน สายตาเบนมองนี่คือสวยงามนะครับผม นี่เหมาะมากๆนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เอาไปใช้งานช่าง นะครับไปใช้งานช่างเดี๋ยวเบนขอพาลูกค้าดูแค่บางส่วนนะในส่วนของโครงสร้างต่างๆเป็นพาดูโครงสุอ่ะโครงสร้างบางส่วนเท่านั้นนะครับอันนี้เดิมๆเลย นะเบนอาจจะไม่ได้พาชมหมดทุกจุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเกินไปนะครับผม แต่รับประกันได้นะเบนดูให้คุณลูกค้าหมดแล้วนะครับ ไม่มีหลอกต้มตุ๋นแน่นอน นะครับเบนขายจริงๆนะครับซื้อขายกันจริงๆโอเคนะครับตัวน็อตด้านล่างนี่เป็นไงสวยงามเลยนะครับผมสวยงามเลยนะ โอ้โหปิ๊งเลยนะครับไม่มีรอยแบบขันประแจเลยนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับก็จะมีเบาะตัวเบาะตัวนี้นะครับยังไม่ได้ แกะสติกเกอร์ เลยนะครับผมก็จะมีแบบเหมือนเขานั่งไปเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมก็สวยงามนะแกะออกมาแล้วสวยแน่นอนเดี๋ยวสปาให้คุณลูกค้าดีๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับตัวนี้เนื่องจากเขาจะมาเป็นในรุ่น J นะครับเขาจะเป็นตัวมือหมุนนะนี่มือหมุน มือหมุนก็ดีนะครับบางทีไฟฟ้าขัดข้องเนี่ยต้องบอกเลยนะมันอันตรายมากๆนะถ้าเกิดไฟฟ้าขัดข้องนะครับ อันนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับ ตกน้ำไม่ต้องกลัวนะครับหมุนได้เลยนะนี่ แมนนวลตกน้ำได้เลย เออ ไม่ต้องกลัวนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับ อ่าในส่วนของเบาะคนขับ นะครับก็สวยงามอยู่นะครับสวยงามนะแต่จะมีรอยการใช้งานนิดนึงนะนี่ นี่ตัวมีมีมีรอยยับนิดนึงนะครับตามการใช้งานนะอาจจะเป็นคนตัวใหญ่นิดนึงนั่งนะครับผมมีรอยถลอกนิดนึงนะครับในส่วนนี้นะคุณลูกค้านี่ มีรอยถลอกนิดนึงนะ แต่โดยรวมยังถือว่าโอเคอยู่นะครับมีมีตัวได้นี่หลุดหลุดนิดนึงนะ แต่ว่ายังถือว่าแน่นอยู่นะอันนี้เป็นการเดินตะเข็บเฉยๆ นะผมก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับผมโดยรวมนะอาจจะมีการใช้งานเยอะนิดนึงตรงนี้นะครับ เออ อาจจะเป็นคนตัวใหญ่เลยอะนะครับ แต่ในส่วนของเบาะฝั่ง ด้านข้างคนขับเบนซ์ยังถือว่ายังงดงามอยู่นะถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ใครท่านไหนที่สนใจ นะครับก็ติดต่อมาที่เบนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง นะครับเบอร์นี้เลยนะครับแอดไลน์ได้นะครับคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาก่อนได้ นะครับ เดี๋ยวพา ดูเลขไมล์นี่เลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เครื่องติด ง่ายเลยนะครับผม ชึ่งเดียวนะครับ นี่รอบ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ รอบเครื่องนิ่งๆ เครื่องดีมากๆนะครับตัวนี้ คุณลูกค้าใช้ยาวๆเลยนะ maintenance ดีๆนะใช้แบบสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีนี่สบายๆเลยนะส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย นะครับ เออโอเคเลยนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ นี่สวยงามเลย นะครับไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดอะไรนะพวงมาลัยหนึบมากหนึบมือมาก นะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอมาตรฐานของ Toyota นะครับก็จะมีช่อง ซี ดี อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับปกติอยู่แล้วเนาะ คุณลูกค้า ก็คงได้เห็นบ่อยๆนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะคือ Toyota เนี่ยเบนชอบเขาอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เขาเป็นรถที่ หลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยมันมันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากมายใช่ไหมครับแต่มันก็คือข้อดีของเขานะ เมื่อมันไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเนี่ยมันทำให้สิ่งไอไออะไรเหล่านี้นะครับทุกอย่างของเขาเนี่ยมันหาในตลาดง่ายนะเพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ นะครับเนี่ยอันนี้ปีสิบหกนะ ใช้มาถึงปีสิบเก้าปียี่สิบแบบบางบางปียี่สิบแบบต้นต้นปียังมียังเป็นตัวนี้อยู่นะ แป๊ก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 อยู่นะครับมันทำให้ เอ่อมัน อะไรมันหาง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับไม่ไม่ใช่แค่ส่วนพวกนี้นะ หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างเลยในของ Toyota เพราะเขาใช้ร่วมกันมาก เยอะมากอะนะครับ เออโอเคนะ นี่คือข้อดีของ Toyota นะครับผมอะไรหาง่ายราคาถูกนะครับช่อง สิบสอง โวลต์นะครับมีมาให้หนึ่งช่องนะครับเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นธรรมดาห้า speed นะครับผม เบรกมือธรรมดานะครับนี่ใครไม่เน้น option นะครับไม่เน้น option เน้นใช้งานเป็นหลักนะเอาไว้ใช้ให้ลูกน้องวิ่งงานนะครับหรือไว้ใช้ใน แคมป์ก่อสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบ เออแล้วก็อะไรอ่ะเป็นรถใช้งานอ่ะนะครับ อ่าเป็นเป็นรถใช้งานอ่ะ วิ่ง งานช่าง maintenance ลูกค้าอะไรเงี้ยเป็นแนะนำนะวิ่งสวนอะไรพวกนี้นะ เออมันโอเคเลยอะนะครับ นะส่วนของเรื่องปรับสภาพอะไรเดี๋ยวเบนจัดการให้สวยแน่นอนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะครับแบบแข็งนะก็เน้นดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นปกติเลย นะครับตัวนี้ แผงหลังคาสวยเลยนะครับตัวนี้แผงหลังคาสวยนะ แทบไม่ต้องทำอะไรนะแผงหลังคาสวยเลย นะครับอ่าตัว ไฟอ่านแผนที่นะครับใช้งานได้ปกติเนาะช่องเก็บแว่นก็มีตัวปกติทั่วไป นะครับอ่าประมาณนี้แล้วกัน สำหรับเจ้าคันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาชมในส่วนของตัวสำเนาเล่มนิดหนึ่งนะครับ อันนี้รถปี สองพันสิบหก ชัดเจนนะครับ สองพันสิบหก ชัดเจน นะ สีตรงนี้เป็นลงเป็นขาวฟ้านะครับคุณลูกค้า ขาวฟ้าพอเขามีสติกเกอร์สีฟ้านิดนึงเนาะอ่าแล้วก็ ลำดับที่หนึ่งเป็นอาคเนย์แคปิตอลนะครับคุณลูกค้ามาต่อลำดับที่สองได้เลย นะครับในส่วนของภาษีตัวนี้เสียอยู่ปีละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาททั้งในนามของบุคคลแล้วก็นิติบุคคลนะครับ ก็เหมาะกับเป็นรถใช้งานนะครับผม ใครที่ใช้โครงส้มด้วยนี่ยิ่งดีเลยนะแบบใช้บันดงใส่บันดงบันไดอะไรพวกนี้เหมาะเลย คุณลูกค้าไม่ต้องไปถอดออกเลยนะครับเอาไปอย่างนี้ได้เลย โอเคมาดูในส่วนของตัวยางนี้นิดนึงนะครับตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ห้านะดอกยางเหลือเยอะอยู่เลยนะครับใช้งานอีกยาวๆช่วงล่างดำปิดเลยนะครับไม่มีขึ้นสนิม ไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับสวยงาม นะ มาดูใต้ท้องรถนิดนึงใต้ท้องรถนะไม่มีน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับผม ช่วงล่างเดิมโรงงานอยู่นะไม่มีสนิมด้วย นะครับโอเคเลยนะคันนี้ แจ๋วมากๆเลย โอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบนได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สองนะครับไปดูคันอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่า คันนี้ก็ต้องบอกว่าน็อตเดิมเหมือนกันนะ ไม่น้อยกว่านิดนึงนะครับไม่อยู่เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลนะครับราคาเท่ากันเลย น็อตเดิมทั้งคันนะ สภาพโดยรอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะ อืม นี่เหมาะกับงานช่างมากๆแต่คันนี้จะมีบุบเยอะนิดนึงนะครับแต่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำเคมให้สวยแน่นอนนะ ทำเคมสปาลอกสติกเกอร์ให้ นะครับ นี่คันนี้ไมล์สามหมื่นแปด ช่วงล่างดีๆเหมือนกันนะ ช่วงล่างดำๆเลยนี่ช่วงล่างดำๆเลย อันนี้มันยังไม่ได้ล้างนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ที่เบนซ์เน้นโชว์สภาพเดิมให้คุณลูกค้าเห็นก่อน นะครับ สัปดาห์ที่ห้าสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ สวยงามเลย โครงสร้างเดิมๆนะ คำว่าสวยของเบนซ์คืออะไรรู้รู้ไหมครับคุณลูกค้า คือเดิมนั่นเองนะครับหมายถึงโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีชนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมานะ เบนซ์ก็ถือว่าสวยแล้วนะ <laughs> โอเค นะครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวเบาะก็ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ด้านฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้าถือว่าโอเคนะครับ มาในส่วนคนขับนะครับก็จะมีแบบรอยนิดนึงนะเนี่ย นะครับคนตัวใหญ่นั่งนะครับคุณลูกค้าแต่ยังดีที่เป็นเบาะแท้โรงงานอยู่นะ โอเค ถ้าคุณลูกค้าอยากให้มันทำความสะอาดง่ายคุณลูกค้าก็ไปหุ้มหนังนิดนึงนะครับ เผื่อ ใครแบบว่าใช้แบบลุยๆหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึงนะ รุ่นสีปีเดียวกันทุกอย่างนะครับคันนี้กับคันแรก นี่เครื่องแน่นๆเลยนะ โหเครื่องแน่นจริงคันนี้ นิ่มๆเลยอ่ะ โอ้โหนิ่มมาก เรื่องกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สองจุดสี่ เนี่ยสบายๆไปได้ทุก สภาพเลยนะครับทุกสภาพการใช้งานเลยนะ โอ้โห เพลินนะครับเพลิน โอ้มันนุ่มมันนิ่มจริงๆเลย นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรด้วยเนาะพละกำลังเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับคุณลูกค้า อัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็อยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณสภาวะรวมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครกำลังตามหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจาก เบนซ์ rdd นะครับผม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้อากาศร้อนจริงๆนะ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เบนซ์ลาไปเพียงเท่านี้นะใครสนใจอย่าลืมนะครับเบอร์โทรเบนซ์ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สองเบอร์นี้ add ไลน์ได้ นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เบนซ์ลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ